แม่ใช้ให้มารดน้ำมะละกอที่นาให้นะคะ ปกติแม่เขาจะมารดเองแต่ว่าวันนี้เขามาไม่ได้ขาเขาหัก
เออ
<laughs> ขาหักยังจะห่วงมะละกออีก
เออ
แล้วปัญหาต่อไปก็คือไหนอันไหนต้นมะละกอ
นี่ไงข้างๆเนี่ย
อันนี้โตขึ้นมาหน่อย
เออ
อ่ะที่เหลืออีกเก้าต้นอ่ะ
รู้ชะตากรรมให้กู
อ่ะอีกถัง
นี่หาเอาเปรียบกูเนี่ย โอ้โห
อีกถังหนึ่งอีกถังหนึ่งไหนๆก็ได้ยกแล้ว
ถ้ากูไม่สี่มือกูไม่สี่ถังเลยเนี่ย
ได้ปะล่ะ
ไม่ได้เลย เออ
ไม่เต็มไม่เต็ม
ฮะ
ไม่เต็มไม่เต็ม
วันนัก เอาแค่นี้ก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เออ
ทำไมมันเหมือนเป็นรอยรถแล้วอ่ะไม่ใช่พ่อเขามารถแล้วเหรอ
ไหนอะ
ฮะ
ไม่รู้ เอาอิ่มแล้วคนดิ คนลงมือ
ไม่ใช่กวดน้ำ
สัพเพสัตตา
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ง่าย โอ้มึงรถด้วย